สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ อี พี ที่สอง ขนาดเรือนี่เริ่มออกแล้วพี่น้อง เออก็จะมีความสุขขนาดพี่น้องไง หรือเพิ่นซ่อมเรือบ่ <laughs> สตาร์ทแฮงหลายหยุดซ้ำ <laughs> มาย่างเที่ยวย่างเลาะกันต่อพี่น้อง เบิ่งแหนจุนี่พี่น้อง แหนอยู่พื้น สิบ่ให้ปลาเขาเจ้าหลายอีหลีได้จั่งใดพี่น้อง อุดมสมบูรณ์แรงขนาดอยู่ในน้ำด้านล่างของน้ำแท้ๆก็ยังอุดมสมบูรณ์ปานนี้พี่น้อง หม้องหลบหม้องลี้ปลา ที่จริงปลาอยู่ในนี่ค่อนข้างหลายครับ เป็นปลาจากธรรมชาติล้วนๆครับ จากทะเลน้ำจืด เพราะว่าสถานที่ตรงที่มีเรือนี่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เขามาตึกพี่น้อง แต่ว่าก็มีคนขี้ดื้อตึกอยู่บางเทื่อ พวกที่เขาดื้อพวกที่เขาบ่ฟังความนะ โอ้มองออกไปบรรยากาศรอบๆพี่น้อง ค่อนข้างจะสวยงามเลย มีแต่เรือลำใหญ่ๆงามๆ สุดยอดสุดยอด เบิ่งธรรมชาติ บ่เห็นปลาพี่น้องมื้อนี้แปลกอยู่ แต่เก่าผมออกมาย่างปลาจะบ่อนพี่น้องบ่อนปลาใหญ่พวกปลานิลปลาไนปลานะปลาไนใหญ่นะ หรือว่าเป็นปลาบาส แต่ปลาบาสช่วงนี้คนก่อกวนหลายพี่น้องเพราะเพิ่นเปิดฤดูกาลให้ ให้ล่าปลาบาสก็ค่อนข้างจะขี้ย้านบ่ลอยโชว์ตัวคือแต่เก่าครับ เพราะว่าเขาเปิดตอนท้ายเดือนหกปลาก็เลยค่อนข้างย้านครับ เบิ่งเดียวขึ้นไปเนินเทิงๆเขาเจ้าพากันออกมาย่างออกกำลังกายมานั่งกินลมชมวิวมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะพี่น้อง เป็นกระโดมเป็นสวนดอกไม้นะพี่น้องนี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติสุดยอดเลยพี่น้อง เป็นตาเสียอ่อนแฮงบ้านเขาเจ้ามืออาจจะสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าทั้งย่างทั้งเบิ่งเออเบิ่งจุห่านม่วนนี่มารอคิว <laughs> เป็นทางขึ้นเรือพี่น้อง แต่ว่าห่านฟ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี้มาตันทางเขาเจ้า <laughs> เรือเขาเจ้าก็กำลังเข้ามาครับห่านฟ้าเป็นห่านจากธรรมชาติพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งดอกไม้อยู่นี่เพิ่นมาลงเรือครั้งหนึ่งบ่รู้ว่าเท่าใดครับ อาจจะประมาณยี่สิบดอลบ่หรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจข้อมูลเพราะว่าผมบ่ได้มาศึกษาเบิ่งแต่โดนแล้วเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้กำลังเบ่งบานครับช่วงนี้ กำลังหลาย เป็นดอกไม้ที่ปลูกแหน่ เป็นดอกไม้ที่เกิดจากธรรมชาติแหน่ พวกนี้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ย้ายครับนี่ เพียงแต่ว่ายามหลังจากหิมะมาเพิ่นก็มาตกแต่งง่าไว้ซื่อ แล้วเพิ่นจะเกิดขึ้นมาเองครับ ม่วนดอกไม้น้อยม่วนนี้ ตัวนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ปลูกเสริมครับ ปลูกไว้เทื่อเดียว รู้สึกว่าอยู่หลังบ้านผมจะมีอยู่แต่ว่าเป็นคนละสี มักเบิ่งดอกไม้พี่น้อง ปลูกไว้นำทางนำมัน ถ้าเกิดเขาไปใกล้เขาเจ้าผมอาจจะบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมก็หลบหลีกหลีกเลี่ยงเขาเจ้าคือกัน เพราะว่าบ่อยากถูกใบหน้าเขาเจ้า เดี๋ยวผมสิพาลัดไปพี่ ที่จริงเขาเจ้าก็อาจจะบ่ว่าหยังครับ แต่ว่า ผมบ่ค่อยอยาก ขออนุญาตเขาเจ้าน่ะพี่น้อง ย้านเขาเจ้าคอมเพลน ป๊าดดอกอันนี้คือมางามแท้นี่ เพิ่นปลูกต้นกล้วยเสริมพี่น้อง ต้นกล้วยที่เขาเจ้าเลี้ยงโดย โดยยีสต์บ่หรือหยัง ผมก็เอิ้นบ่ถูก เออ เป็นดอกอิหยังคือมางามแท้ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เออ แสดงว่าออกดอกหลายเด้พี่น้อง เขาเจ้ากำลังเริ่มทยอยพาลูกเต้าออกมาเล่น เด็กน้อยเขาม่วนเขา มาเล่นสนามไอ้ เดินของเล่นเด็กน้อยนะ ค่อนข้างงามเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นดอกหยังนี่ เพิ่นบ่มีในบ่นี่ ป๊าดดอก ผมว่ามันส่ำใบหน้ามันตัวนี้ ดอกใหญ่ดอกงามอีก ผมมาเล่นแต่เก่าผมก็บ่ได้สังเกต บ่ค่อยเห็น ออกดอกหลายอีกพี่น้อง ม่วนที่เป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่ก็มีนะ ยังเป็นตุ่มหลายขนาดปานดอกไอ้คล้ายๆดอกป๋อบ้านเฮานี่ แต่ว่าบัด บานออกมาแล้วดอก ป๊าด เกสรสีเหลืองๆงามขนาด เหลืองอมชมพู ดอกสีชมพูเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งเพิ่นตกแต่งก็บ่ได้มีหยังหลายครับ แต่ว่างาม แต่ดอกอันนี้คือสิบ่ทนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบาน สังเกตเบิ่งเพิ่นออก ยังบ่ทันนั้นปานใดเริ่มเหี่ยวแล้ว ไป ไปเบิ่งด้านในกันพี่น้อง สวนในก็ยังงามอยู่เด้พี่น้อง มาเที่ยวก่อนนี่บ่ทันได้ออกดอกหลาย เสียดายผมย่างเข้าไปหั้นบ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้านั่งอยู่หั้นพี่น้อง บ่อยาก ถูกใบหน้าเขาเจ้าหลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดเนาะพี่น้อง มาเทื่อใดผมมักมาเบิ่งอยู่นี่ เพิ่นบ่ตกแต่งครับเพิ่นปล่อยไว้ให้เป็นคล้ายๆของโบราณของเก่านะ บ่ทาสีแล้วก็บ่บ่มาอนุรักษ์เอ๊ย <laughs> บ่มาตกมาแต่งบ่มาเสริม เฮ็ดเป็นทรงโบราณง่ายๆพี่น้อง เบิ่งออกมาก็มีเอกลักษณ์ในตัวสวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ ดอกไม้สองกระถางนี่ก็ยังคือเก่า กระรอกน้อยก็มีพี่น้อง กระรอกน้อยอยู่ในเมืองนี่มีเกือบทุกจุดพี่น้องแต่ว่า สวนสาธารณะตรงนี้ก็อาจจะบ่เชื่อง คือสวนที่ผมเคยไปกระรอกน้อยยังอยู่ เดี๋ยวผมเบิ่ง คือมีเม็ดถั่วในกระเป๋าผมเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่นจะขี้ย้านอยู่ครับสวนนี้เพราะว่า มันบ่คือสวนสาธารณะบ่เห็นพี่น้องถั่วบ่เห็นซ้ำบ่คือไอ้ สวนสาธารณะใหญ่ที่ผมเคยไปเล่น ดอกไม้กระถางนี่ผมมาเทื่อใดผมก็มาเบิ่ง อยากเบิ่ง ที่เพิ่นเกิดน่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำ น้ำขังอยู่ในยอดเพิ่นค่อนข้างหลายพี่น้องผมนึกว่าเพิ่นสิเน่าบ่เน่าพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งน้ำ น้ำเต็ม ผมนึกว่าเพิ่นสิเน่าสิหยังบ่บ่เน่าครับ แถมใหญ่อีกต่างหากอวบอีก แสดงว่าเป็นต้นดอกไม้ที่ที่กินน้ำค่อนข้างหลายครับ เพราะเพิ่นกักเก็บน้ำไว้นำก้านเพิ่น เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งฝั่งนั้น กำลังงามคือกันครับสองสองฝั่ง มาเที่ยวก่อนยังบ่ใหญ่ปานนี้ยังบ่สูงซ้ำ อันนี้รู้สึกว่ากำลังแตก แตกยอดขึ้นพี่น้อง ยอดเพิ่นกำลังทั่งขึ้น แต่ผมก็บ่รู้คือกันว่าเป็นดอกหยังพี่น้อง เนี่ย น้ำ น้ำจะขังอยู่แนวนี้ตลอดพี่น้อง แสดงว่าเป็น เป็นต้นดอกไม้หรือว่าต้น อิหยังผมก็บ่แน่ใจ ที่กินน้ำค่อนข้างหลายเด้อพี่น้องนั่น เบิ่งสวนสวนตัวนี้น้อยๆพี่น้องติดท่าเรือ แต่ว่ากระรอกมาแต่ละเทื่อก็เห็นประมาณสิบตัวพี่น้องแต่ว่า เพิ่นจะบ่ค่อยเพิ่นจะบ่ค่อยคุ้นปานใดนะ หรือว่าเป็นนำผมบ่ได้บ่ได้คลุกคลีนำเพิ่นก็บ่จักที่จริงถ้าเกิดเรา ใช้ระยะเวลาจักหน่อยเพิ่นก็คุ้นอยู่ครับ ผมจับหา <laughs> ซอกหาเม็ดตัวในกระเป๋า เบิ่งดอกอันนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่รู้เป็นดอกหยัง คล้ายๆดอกลิลลี่ หรือว่าอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์บ่จั่งใดผมก็บ่แน่ใจ เบิ่งความสวยงามเพิ่นพี่น้อง เกสร โตเผิ้งก็หลาย ออกดอกค่อนข้างหลายเด้ครับ เสียดายเพิ่นตกแต่งได้ได้บ่เต็มที่นะพี่น้อง เพิ่นปล่อยสะงะอยู่ เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นซุ้ม เอาเอาเหล็กเป็นปลอกมาให้ มาแต่งเขา ดอกค่อนข้างหลายเลย อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิลน้อยบ่หรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจ หน่วยน้อยๆเต็มเลย เป็นหมากเป็นหน่วยคล้ายๆบักแอปเปิลน้อยพี่น้อง เฮ็ดได้ดีแรงพี่น้อง ร่มรื่นเย็นสบาย ย่างเล่นย่างเที่ยวบ่เบื่อนะ นี่เบิ่งสวนนี่ก็ได้ เขาเจ้ามาพาหมามาย่างเล่น ค่อนข้างงามเลยพี่น้อง เบิ่งเอาไว้เป็นแนวทาง คล้ายๆดอกเฟื่องฟ้าบ้านเรา เฮ้ย <laughs> ดอกอิหยังก่อนนะเพิ่นเอิ้น <laughs> ผมก็บ่ค่อยรู้จักข้อมูลเรื่องดอกไม้ปานใดพี่น้อง เห็นงามก็ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งซื่อๆ เพิ่นเฮ็ดได้ดีแรงพี่น้อง มาเที่ยวก่อนนี่ยังยังเห็นขี้ดินเห็นนั่นอยู่ มาเที่ยวนี่ดอกไม้กำลังแตก กำลังเริ่มบาน เรามาย่างเล่นในสถานที่แบบนี้มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งพี่น้อง ลมปรอยๆมาจากทะเล ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืด เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็งามบ่แพ้กันพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เป็นสวนที่ค่อนข้างร่มรื่นเย็นสบายครับ ที่จริงสถานที่ตรงนี้ห่างจากบ้านผมแค่สี่ห้านาทีพี่น้อง ขี่รถออกมา จะใช้เวลาว่างออกมาเล่นประจำครับ ออกมาย่างออกกำลังกายตอนเช้าๆ เบิ่งสวนนี่พี่น้อง คล้ายๆกันกับฝั่งเมื่อกี้นี้ เพียงแต่ว่าฝั่งทางนี้อยากงามกว่า สิเป็นนำแสงแดดบ่พี่น้อง แสงแดดมันสะท้อนเงาได้เนาะ ก็เลยออกมางาม เบิ่งเดี๋ยวมองไปด้านนอกพี่น้อง เป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวได้ค่อนข้างงาม อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ทะเลงามพี่น้อง ลมลมบ่แรง หรือว่ายังเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้าๆอยู่ก็บ่จัก นี่ต้นนี้กำลังใหญ่เดะมาเที่ยวนี่ เอ่อ สูงเจินเทินพี่น้อง ทั่งขึ้นจนสิท่วมอันนี้แหละ เพิ่นได้น้ำฝุ่นน้ำปุ๋ย เบิ่งดอกอันนี้เพิ่นห้อยเต็ม กำลังได้ฝุ่นได้ปุ๋ยนะพี่น้อง มาเที่ยวก่อนยังบ่งามปานนี้ นี่กระถางดอกไม้ม่วน ค่อนข้างจะเด่นครับ เป็นจุดล่อหูล่อตาขนาด ไผย่างกายไปกายมาก็อยากแวะเวียนเข้ามาเนาะพี่น้อง ขนาดผมเป็นผู้ชายแท้ๆพี่น้อง ผมย่างออกมาเล่น ผม ผมเห็นดอกไม้ม่วนนี่ผมยังเลี้ยวใส่นะ ที่จริงเขาเจ้าตกแต่งง่ายๆครับ ตกแต่งบ่ได้ยากปานใด มีต้นไม้บ่กี่อย่าง เพียงแต่ว่าเขาเจ้า อาจจะมองจุด จุดวางบ่หรือว่าเป็นจั่งใด เป็นจุดที่ว่าล่อตา บ่ธรรมดาครับกระถางนี้ก็ได้ สุดยอดเลย ดอกไม้ด้านข้างกำลังเบ่งบาน ก็เริ่มร่วงโรยไปแล้วพี่น้อง ก็บานออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่นให้ฮอร์โมน ให้ฝุ่น ให้ปุ๋ยตลอดนะ ให้ทุกมื้อ เห็นผมออกมาเล่นนะ เพิ่นจะเอาน้ำฮอร์โมน อาจจะเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับดอกไม้มาหด โอ้ ทิวทัศน์บรรยากาศรอบนอกพี่น้อง เย็นสบายขนาด ไป ย่างต่อพี่น้อง ย่างไปเบิ่งด้านหน้า ที่จริงสถานที่ตรงนี้เพิ่นตกแต่งตลอดพี่น้อง เบิ่งกระถางนี่ก็บ่ธรรมดา แดงจึ่งครึ่ง <laughs> สีชมพู แดงจึ่งครึ่งพุ่นนะ ได้มาย่างยามมื้อเช้าก็มีแรงพี่น้อง ที่จริงเราเฮ็ดงานมาก็เมื่อยอยู่แต่ว่า ได้มาย่างเล่นมาพักผ่อนหย่อนใจแนวนี้ก็ มีความรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้น โอ้ มาเที่ยวนี่ปัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เที่ยวก่อนยังกระถางน้อยน้อย เพิ่นได้ฝุ่นได้ปุ๋ยนะพี่น้อง ห้อยลงซำซะเลย ยิ่งต่อไปยิ่งจะงามพี่น้อง ช่วง ช่วงที่เพิ่นอากาศหนาวหนาวนะ อากาศกำลังเริ่มเย็นเย็นช่วงเดือน เก้าเดือนสิบ อากาศเย็นเย็นดอกไม้พวกนี้จะสปีดโตพี่น้อง เพิ่นจะบีบบังคับสปีดตัวเองออกมาแตกดอกออกมาแบบงามๆนะพี่น้อง เบิ่งสวนสาธารณะที่เด็กน้อยมาเล่นพี่น้อง ผมบ่สามารถจะไปถ่ายทำใกล้ได้เพราะว่า หลีกเลี่ยงกฎหมาย เบิ่งกระถางนี่ก็ บ่ธรรมดาครับ ออกมาแต่ละเทื่อ ความสวยงามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดได้ดีแรงแต่ว่าปีนี้บ่บ่บ่ค่อยเห็นต้นกล้วยครับ แต่เก่าเพิ่นจะเอาต้นกล้วยใส่ สองกระถางนั่นก็บ่ธรรมดา เพิ่นกำลังตกแต่งกำลังพัฒนาออกมาเรื่อยๆพี่น้อง โอ้บรรยากาศมื้อนี้สุดยอดเลยครับ บรรยากาศรวมๆของท่าเรือ อยู่ใกล้บ้านครับนี่ นั่งรถออกมาแป๊บเดียว มีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆจะออกมาเล่นตลอดพี่น้อง จะออกมาย่างกินลมชมวิว หรือมาย่างหน่อยหนึ่งก็มีแฮง สิ่งใดที่เราไป เฮ็ดให้เรามีความสุขเราก็อยากไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ผมมีความรู้สึกแบบนั้น เบิ่งกระถางม่วนนี่พี่น้องริมทะเล เขาจะ จัดเขาจะตกแต่งได้ค่อนข้างงาม กำลังกำลังกำลังเบ่งบานพี่น้อง กำลังได้ฝุ่นได้ปุ๋ยกำลังงาม แต่ว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะร้อนพี่น้อง อากาศค่อนข้างร้อนเพิ่นก็อาจจะ ออกความงามได้บ่เต็มที่ ต้องรอให้อากาศ ช่วงใกล้สิเข้าหนาวนะพี่น้องดอกไม้งาม อีกอย่างหนึ่ง เพิ่นจะบีบโตบีบโตเองหรือจั่งใดอากาศตามอากาศสภาพอากาศ จะได้ภาพออกมาค่อนข้างงามครับยามนั้น เบิ่งแต่ละกระถาง งามแตกต่างกันไปนะพี่น้องความงาม เป็นความงามที่ว่า เบิ่งแล้วบ่เบื่อนะ ที่จริงมันก็ตกแต่งคล้ายๆกันครับ ตกแต่งบ่แตกต่างกันปานใดแต่ว่าความงามมันก็ คนละอย่างละแนวเนาะพี่น้อง คันแม่นเราเปรียบเทียบ ก็ส่ำกันกับเลือกนางงามหั้น คนขึ้นเวทีงามทุกคน ต้องคนมีสายตาดีมีอันนั้นอีหลีจั่งจั่งเหลียวออกพี่น้อง บ่แตกต่างกันกับกับดอกไม้ เบิ่งม่วนนี่เพิ่นตกแต่งบ่ทันแล้ว เออดอกอันนั้นเพิ่นมาปลูกเสริมพี่น้องนะ ผมซื้อไปปลูกอยู่อยู่เรือนผมอยู่เนี่ย จะออกดอกงามเดะพี่น้องเนี่ยคล้ายๆ ที่เราเหลียวเห็นคล้ายๆไอ้ ต้นดอกกระเจียวนะแต่ว่า เวลาเพิ่นออกดอกค่อนข้างงามครับ เพิ่นปลูกหลายขนาด สุด บ่สุดครับปลูกได้น้อยหนึ่ง แต่ว่า เวลาเพิ่นออกดอกจะจะงามแรงเดะพี่น้อง สวนนี้ยังตกแต่งบ่ทันแล้วเด้อ ปีกายดอกไม้เต็มพี่น้องแถวนี้ อาจจะเป็นนำสภาพอากาศนำ เพิ่นก็เลยตกแต่งบ่ทัน บ่ทันได้เพียงพอนะพี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอเคเนาะพี่น้องวิดีโอค่อนข้างยาวครับ เดี๋ยวผม <laughs> จะตัดต่อลำบากนะพี่น้อง เพราะว่าผมยังบ่ทันเก่งเรื่องม่วนนี้ ต้องใช้ระยะเวลาเรียนรู้ไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ย่างมาพ้อนี่ก็บ่ธรรมดา เดี๋ยวผมจะขอเฮ็ดเป็นอีกคลิปวิดีโอต่อไปครับ เพราะว่ายังบ่เก่งเรื่องพวกนี้พี่น้อง เรื่องนำเสนอก็ยังบ่ทันเก่งพี่น้อง เพียงแต่ว่ามาพ้อบรรยากาศทิวทัศน์สวยๆงามๆก็อยากเก็บมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย